อืม
อาจารย์ก๊อฟอธิบายชั้นลอย
การถอดไว้
เรียกว่าเหล่าเต็ง
ว่า
ผมอ่ะบ้านคนจีนไงแล้วแม่ชอบพูดตาไม่มีเหล่าเต็งอ่ะก็คือเหมือนเป็นคน
เป็นหลังเต็ง ตาชั้นเดียว
อ๋อตาสองอ๋อตาชั้นเดียวอ๋อ
ตาชั้นเดียว เออ ตาไม่มีเหล่าเต็งถ้า
เราเต็งแปลว่าชั้นสองแบบ
แปลว่าเหมือนชั้นลอย
ก็คือชั้นสองสองชั้นนั่นแหละชั้นหนึ่งและชั้นสองก็มีตรงกลางอ่ะ ซึ่งตึกแถวว่าเราก็พัฒนามาเป็นคาลิสติกที่เรียกว่าชั้นลอยเวลาเราซื้อตึกครับเราจะนับว่ามันเป็นชั้นลอยชั้นครึ่ง
แต่มันมีประโยชน์ยังไงอะแทนที่จะทำเป็นชั้นสองไปเลย
เออ
บางครั้งอ่ะถ้าเกิดทำเป็นที่เขาเรียกว่า floor to ceiling นะจากพื้นไปถึงเพดานนะมันสูงอะมันสามารถทำหลายอย่างได้มาดัดแปลงตามความต้องการตึกในปีนังอ่ะเป็นตึกยุคเก่ายุคหนึ่งที่
ไหลสูง
ceiling สูงเนื่องจากว่าเขาจะดักอากาศเย็นเอาไว้ภายในเมื่อแดดมันเริ่มออกข้างในก็ยังเย็นอยู่และความร้อนก็ค่อยๆลอยออก
อ๋อเข้าใจไหมพี่ยอดเพราะว่าอากาศเย็นอยู่ข้างล่างอากาศร้อนอยู่ข้างบนถ้าเกิดหลังคามันเตี้ยเนี่ยเราก็จะต้องเจออากาศเย็นอยู่ข้างล่างแล้วตรงเนี้ยร้อนแล้วดังนั้นก็ขยายเพดานขึ้นสูงเพื่อ
พาเนล เนี่ย ใช่
เพื่อให้นะ
ให้อากาศร้อนมันเลื่อนฝอยเราไปอยู่ข้างบนแล้วเขาก็ทำช่องวนอย่างนี้ด้วยเหรออาจารย์ก๊อตเพื่อให้ลม
ใช่ ใช่ใช่ก็เรียกเป็น ventilation ครับ แต่อันนี้มันก็มีความหมายอื่นด้วยเป็นตามังกรก็คือเป็นรูปค้างคาวที่ลอยรูปลงมา
ระบบระบายอากาศ
ค้างคาวเป็นมงคลจีนเนาะตึกแถวเนี่ยมันพัฒนาขึ้นมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะฉะนั้น shophouse เนี่ยมันเกิดขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มันเป็น integration ของคนจีนที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานแล้วก็การทำการค้าและอยู่อาศัยภายในอาคารหลังเดียวกัน
โอ้นี่เดินมาเฉยๆก็ได้ความรู้อะ
ใช่
เพราะว่านี่คืออะไรเดี๋ยวคุณอย่าเพิ่งไอสิกำลังเข้าคอนเซปต์ที่มันดี
นี่เป็นแบบช็อตสำคัญแล้วนะเพราะว่านี่คือ
เพราะ เออเพราะว่านี่คืออะไร รายการ
บ้านบาแต่เขาเอาใหม่เนี่ยแต่เขาต้องพูดพร้อม
เออไม่เอา
เออเอ้ยเราว่าเอาเป็น
กัน
list บ้านๆมาดูกันพูดสามคำน่าจะมือ
นี่ยังคิดชื่อรายการไม่ได้
ในรายการ
อ่านในรายการ
รายการ
เรื่องบ้านบ้านครับ
ครับ
ครับนี่ก็คือการเปิดตัวรายการใหม่ที่มีชื่อว่าเรื่องบ้านบ้านซึ่งเป็นรายการที่จะพาพวกเราทุกคนเดินทางสำรวจเมืองต่างๆทั่วโลกใบนี้เพื่อให้เห็นอิทธิพลของการออกแบบที่ส่งผลต่อโลกและมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองวัฒนธรรมประเพณีพิธีกรรมหรือแม้กระทั่งพฤติกรรมบางอย่างของผู้คนในสังคม ขอเชิญร่วมออกเดินทางไปกับพวกเราบอลและยอดพร้อมแขกรับเชิญพิเศษ เดินสำรวจเมืองกับ
อาจารย์เกรียงไกร
เกิดสิริ ไปดูกันว่าการออกแบบในรายการเรื่องบ้านๆจะพาพวกเราทุกคนผจญภัยไปในโลกใบนี้ได้ไกลถึงไหนกัน สำหรับคลิปนี้เราจะพาไปผจญภัยกันที่เมืองปีนัง ประเทศมาเลเซียครับ เขตเมืองเก่าของปีนังได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกจอร์จทาวน์มะละกา เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนื่องจากมีภูมิสถาปัตย์และวัฒนธรรมที่ไม่ซ้ำใคร จุดเด่นของเมืองนี้ที่นักท่องเที่ยวอาจมองข้ามผ่าน แต่ด้วยสายตาของสถาปนิกแล้วกลับมีความพิเศษอย่างมาก หนึ่งในนั้นก็คือสิ่งที่เรียกว่า shophouse หรือบ้านร้านค้า เพราะนอกจากจะทำเป็นร้านค้าแล้ว ยังสามารถทำเป็นที่อยู่อาศัยได้ด้วย และความพิเศษที่ทำให้ที่นี่พิเศษยิ่งกว่าที่อื่นก็คือ สิ่งที่เรียกว่างอคากีหรือ Five Footway ซึ่งเป็นทางเดินสาธารณะให้ผู้คนเดินผ่านไปมาได้อย่างสะดวกสบาย แต่สังเกตเห็นไหมครับ เจ้างอคากีเนี่ย พื้นที่ตรงนี้ถ้ามองขึ้นไปบนหัวดีๆ เราจะพบว่า เอ๊ะ ทำไมมีห้องหรือมีสิ่งก่อสร้างอยู่บนหัวได้ยังไง และสิ่งที่เรียกว่างอคากีเนี่ย มันเป็นกรรมสิทธิ์ของเอกชนหรือของรัฐกันแน่ ถ้าเป็นของเอกชน ทำไมเขาถึงปล่อยให้คนเดินผ่านไปผ่านมากันได้ง่ายๆ แต่ถ้าเป็นของรัฐ ทำไมข้างบนถึงได้มีสิ่งก่อสร้างอยู่ได้นะ เอ๊ะ มันยังไงกันนะ เพื่อนๆลองทายกันดูสิครับ เอาล่ะครับ หลังจากที่ทายกันแล้ว ลองไปดูกันว่าคำตอบของเพื่อนๆจะถูกต้องกันไหมนะ
ถามว่า
ว่า
ถามว่าอะไรนะ Five Footway ก็ Five Footway เนี่ยโอ้โหหน้ามันมาก
ไม่เป็นไรมันมันมันดีที่สุดแล้วล่ะ
ไม่ทันแล้ว
โอเค Five Footway มันมาจากเป็นกฎหมายการพัฒนาเมืองครับ
อ่า
ก็คือ
ทำไมอุปสรรคมันเยอะขนาดนี้เนี่ยมันจะไม่ดีดกระดิ่งแล้วนะ
โอเคเขาไม่น่าจะดีละ
เอออ่ะ
ครับอ่ะ
ก็คือว่าตอนที่เขาพัฒนาเมืองปีนังเนี่ยนะครับ คนที่มาเป็นเหมือนผู้ปกครอง ก็เห็นว่าบ้านเมืองแถวนี้มันอยู่ใน tropical climate ฝนจะตกแดดจะออกก็คาดการณ์ไม่ได้ ก็ให้ทำระเบียงทางเดินหน้าบ้านนะครับที่มีหลังคาคลุม หมายถึงว่ามันเป็น cover way แต่จริงมันไม่ได้เป็นหลังคาหรอก
เออ
มันเป็นระเบียงชั้นสองเนี่ยยื่นออกมาคลุม เพื่อกันแดดกันฝนให้คนที่เดินไปเดินมา
หมายถึงว่าที่ของเขาอะรวมตรงทางเดินที่มีเต่านี่ด้วย
ใช่ใช่ที่ของเอกชน
ที่ของเอกชน
แต่มีกฎหมายบอกว่ารูปแบบที่จะก่อสร้างบ้านที่ติดถนนนะจะต้องให้มีการทำทางเดินกว้างห้าฟุตไว้ด้านหน้าด้วยเพื่อให้คนเดิน
ตามกฎหมาย อ่า
กฎหมายของ Raffles Town Planning ที่ใช้ในนิคมที่อังกฤษมาปกครองนะก็สิงคโปร์มะละกาปีนังอะไรเงี้ยก็ถูกใช้ด้วยกฎหมายดู
ที่ใช้
รัฟเฟิลคือชื่อคน
ใช่ก็คือคนที่พัฒนาเมืองสิงคโปร์เราไปสิงคโปร์ก็จะเห็นมีอนุสาวรีย์รัฟเฟิลอยู่
หรือโรงแรมรัฟเฟิล
คือถ้าถ้าเกิดเราเห็นลักษณะอย่างเงี้ยสันนิษฐานได้เลยว่าต้องเป็นจากกฎหมายรัฟเฟิลนี่
ใช่โรงแรมรัฟเฟิล ถ้าในประเทศใน State Settlement ในภูเก็ตเราก็มี
อ๋อ
แต่เราไม่ได้มีกฎหมายนั่นก็แสดงว่าเราแค่ประทับใจรูปแบบหรือเรารู้สึกว่ามันมีความสามารถในการที่จะใช้งานได้เกิดประโยชน์ก็เอามาทำ
ครับ ซึ่งร้านค้าเองก็ได้ประโยชน์ใช่ไหมเพราะว่ามีที่ให้ลูกค้ายืนด้วยแล้วคนก็ใช้ผ่านไปผ่านมาได้ด้วยบังแดดบังฝนได้
ยืนซื้อของได้ด้วย ใช่ใช่ ได้
ไม่ว่าจะฝนตกหรือแดดออกร้านค้าก็ขายได้เพราะว่าลูกค้าเดินเข้าร้านได้
ขายได้ลูกค้าก็ยืนอ่า
แล้วมันต่างกับตรงนี้เลยนะอ่ะทำไมต่างกับอันเนี้ย
ก็อันนี้อันนี้ก็เป็นทาวน์เฮาส์ ทาวน์เฮาส์มีพื้นที่โล่งหน้าบ้าน อันนี้ก็จะมีกระตังหน่อยเป็นที่อยู่อาศัยอย่างเดียวแล้วก็อยู่ในกลางย่านที่ถนนที่มีราคาแพงมากแล้วบ้านหลังใหญ่โตมากมันเซ็ตเข้าไปเพราะว่าต้องการพื้นที่โล่งด้านหน้าให้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์
เยี่ยม
อาจจะจอดรถได้หรือว่ามีที่นั่งเล่นทำปาร์ตี้กลางคืนได้เลยได้
อ๋อ ถ้าไปเที่ยวเนี่ยคือบ้านผมคนรวยแล้วเนี่ยบ้านคุณพวกทำมาค้าขายปากกัดตีนถีบไปก่อน
เดี๋ยวจะได้ยืมถูกคนว่ายืมเงินจะยืมใครดี
โอเค
แต่จริงๆแล้วสุดท้ายคนเป็นเจ้าของ
อะไรเงี้ย
shophouse ว่ารวยสุดเพราะเป็นเจ้าของธุรกิจ
เออ ใช่
อ๋อดังนั้นคำว่าทาวน์เฮาส์กับ shophouse มันก็จะต่างกันอย่างนี้ทาวน์เฮาส์ก็จะมีที่หน้าบ้านเว้นเอาไว้แต่ shophouse ก็คือเป็นร้านขายของ
แล้วถ้าเกิดแบบอย่างเงี้ยตึกข้างๆเขาสร้างใหม่ใช่ป่ะ
ใช่
แล้วทำไมเขาไม่สร้างตามกฎรัฟเฟิล
ก็ ราฟเฟิลมันอาจจะ active อยู่ในช่วงหนึ่งเมื่อมาเลเซียเป็นมาเลเซียแล้วเนี่ยก็ต้องไปดูกฎหมายผังเมืองกับกฎหมายควบคุมอาคารเขาอะ
ครับ
แต่อันเนี้ยเมื่อเทียบกับตึกข้างๆก็ดูเหมือนเขาล่นลงไปจากตึกที่อยู่ติดกันนะครับ
ก็แสดงว่ามีระยะล่นก็คือมันก็เป็นปัญหาแบบหนึ่งซึ่งสมมุติว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอาคารทรงคุณค่าแล้วมันสร้างติดถนนเลยแล้วเมืองมันถูกพัฒนาในแบบที่มองเห็นรถยนต์เป็นเรื่องสำคัญนะมันอาจจะมีการขยายถนนจากสองเลนเป็นสี่เลนการที่บ้านมันค่อยๆรื้อลงแล้วสร้างใหม่มันก็จะถูกล่นถ้ารัฐเองจะขยายถนนแล้วจะต้องการเวนคืนก็อาจจะเสียแค่ค่าเวนคืนเฉพาะที่ดินเพราะว่าตัวบ้านมันถอยเข้าไปแล้วมันก็เหมือนว่าเป็นแนวปฏิบัติที่วางเอาไว้เพื่อการพัฒนาเมืองในอนาคตแต่เป็นเมืองที่เป็นเมืองขาดรถยนต์แต่พอมาปีนังมาอีกแบบนึงแล้วการเป็นมรดกโลกความสำคัญมันคืออาคารเก่ายิ่งเก่ายิ่งมีคุณค่านั้นมันกลายเป็นว่ามันต้องรักษาอาคารเอาไว้งั้นแนวปฏิบัติมันอาจจะต่างกัน
อ่า
โอเคเข้าใจแล้ว
เข้าใจว่า
เข้าใจว่า
เรื่องบ้านบ้าน
เรื่องบ้านบ้าน <laughs>
เรื่องการเว้นทางเดินกว้าง ห้า ฟุตให้เป็นที่สาธารณะของบ้านแต่ละหลังเนี่ยสงสัยกันไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเราเป็นเจ้าของบ้านแล้วเราไม่ทำตามจะเป็นไปได้ไหมนะ
นอกจากทางให้คนเดินแล้วเป็นทางจอดมอเตอร์ไซค์ด้วย เนี่ย มีเบอร์ตำรวจไหม
ทำไม
แจ้งความผิดกฎหมาย
คือมันตามกฎหมายเก่านะครับของ Raffles Out Planning เนี่ยมันเป็นข้อกฎหมายในการก่อสร้าง แต่สุดท้ายแล้วบางทีพอมันผ่านกาลเวลาไปแล้วคนมันก็ไม่ได้ค่อยเดิน บางบ้านก็เริ่มกั้นเป็นบ้านเพราะว่ามันที่ของฉันนี่ถนนของฉันทำไมคนเนี่ย
อืม ก็คือกั้นได้เพราะว่าเป็นที่ของเขา
ใช่ก็คือเป็นที่ของเขา
อืม
ถ้าเราไม่ได้มีเทศบัญญัติเข้ามาควบคุมพื้นที่ตรงนี้ว่าห้ามกั้น แล้วเขากั้นกันไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องไป negotiate กันด้วยวิธีการอื่นๆ อย่างเช่นกรณีของภูเก็ตภูเก็ตนะครับ structure เป็นแบบนี้หมดเลยครับ แต่ทุกบ้านกั้นหมด
ซึ่งเราก็ทำอะไรไม่ได้
จริงๆก็ทำได้ถ้าจะทำกันริเริ่มวิธีการหลายๆแบบขึ้นมาเพื่อแลกเปลี่ยนสิทธิประโยชน์บางอย่าง อย่างเช่นอาจจะให้เขาอนุญาตต่อเติมในข้างหลังบ้านได้โดยที่แลกกันว่าต้องมอบพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นทางสาธารณะคือเจาะช่องให้คนยังเดินได้อะไรเงี้ยก็อาจจะใช้กลไกอื่นๆนะเข้ามาทำเรื่องเหล่านี้ได้
การที่ต้องเว้นที่เอาไว้เป็นกฎสำหรับการก่อสร้างแต่ไม่ได้เป็นกฎหมายที่ห้ามใช้ที่หน้าบ้านดังนั้นก็เราก็เลยเจอบางบ้านที่เขากันกันกันทางเดิน
อ๋อ
เพราะว่า right มันคือของเขา property right มันเป็นของเขาไง
หายสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับ แต่ปริศนาก็ยังไม่จบเท่านั้นหรอกครับ เพราะความเป็นเจ้าหนูจำไมของพี่บอลก็เกิดขึ้นได้อย่างสม่ำเสมอเหลือเกิน แต่ก็โชคดีที่อาจารย์เกรียงไกรเนี่ยเขาไม่รำคาญพี่บอลครับ
เนี่ยจะถามใจกอฟว่าพอผมเห็นตึกในโซนเมืองเก่าอ่ะกระทั่งความสูงของแต่ละห้องอ่ะก็ทำไม่เท่ากันคือเขาไม่ได้สร้างพร้อมกันหรอกอฟสร้างห้องใครห้องมันหรือสร้างทีละแถวมันไม่เท่ากันเลยอ่ะ
ถนนเส้นนี้เป็นถนนเก่าแก่มาก แต่ละบล็อกแต่ละบล็อกเนี่ยเป็นเจ้าของแต่ละคน
ของใครของมัน
ก็สร้างไม่พร้อมกันสร้างคนละยุคคนละสมัย หรือบางทีความต้องการไม่เท่ากันก็ต้องการแค่สองชั้นบ้านนี้ต้องการสามชั้นหรือบางทีสร้างสองชั้นไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเผื่อต่อเติมสามชั้นแล้วก็มาต่อทีหลัง นอกจากความสูงคือรูปแบบทางสถาปัตยกรรมก็หลากหลายด้วย เพราะว่าคนละเจ้าของกัน เหมือนกับในกรุงเทพเราก็จะเห็นว่ามีอยู่ไม่กี่แบบ เพราะว่าเป็นเจ้าของเดียว อย่างเช่นทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เป็นเจ้าของถนนนี้ ก็จะมีแบบเดียวกันเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเรามองในแง่ของนักพัฒนาครับเขาก็สั่งประตูหน้าต่างอุปกรณ์อาคารมาพร้อมกันใช่ไหมเมื่อสั่งมาล็อตใหญ่ก็ได้ดีลที่ดี ราคาก็จะถูก รวมไปถึงปล่อยคนเช่า แล้วถ้าวันที่ต้องซ่อมทำยังไงก็ได้ให้มันเป็น production ใหญ่ๆเพื่อจะเป็นคะแนนได้ง่าย มีความเชี่ยวชาญไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องมีช่างหลายตระกูลที่จะต้องมาซ่อมหลากหลายอะไรเงี้ย
คือเดินดูเฉยๆอาจจะไม่รู้เลยใช่ไหมแต่ถ้ามาเดินดูใน
ใช่
อะไรนะ
บ้านบ้าน
เรื่อง
เรื่องบ้าน
บ้านบ้าน
เรื่องบ้านบ้าน
เรื่องบ้านบ้าน
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
แต่ถ้ามาเดินดูใน
เรื่องบ้านบ้าน
จะได้ความรู้
คุณก็จะรู้
อ่า
มากกว่าบ้านบ้านเออ
ใช่
อันนี้คือคุณกำลังโพสเฟซบุ๊กหรือกำลังอ่านข้อมูลว่าจะถูกต้องหรือเปล่า
กำลังอ่านงานอยู่
อ๋ออ่านที่กำลังจะบอก เดี๋ยว เดี๋ยวข้อมูลไม่ตรง อ๋อ นี่ใช่ไหม
การหนึ่งที่ปีนังเนี่ยรวยขึ้นจากการค้ารุ่นพ่อแม่เนี่ยเป็น overseas Chinese ที่เราจะเรียกว่าหัวเฉียวมาตั้งถิ่นฐานรุ่นลูกก็มักจะได้ส่งไปเรียนอังกฤษเพราะว่าครอบครัวมีฐานะมากขึ้นดังนั้น perception ของการรับรู้ต่องานสถาปัตยกรรมเขาก็เปลี่ยนเขาก็อาจจะต้องการบ้านที่โอโถงมากขึ้นบ้านที่มีการประดับตกแต่งมากขึ้นรุ่มรวยมากขึ้นเราก็จะเห็นงานประดับมีความเป็นตะวันตกมากขึ้น อันนึงเลยที่ในยุคนั้นจะมีการนำเข้ากระเบื้องที่เรียกว่า Majolica Tiles เนี่ยนะครับ ก็คือกระเบื้องเคลือบสีซึ่ง origin น่ะมันผลิตในสเปนกับอิตาลีก่อน ในสเปนน่ะเป็นแหล่งใหญ่หลังจากนั้นมาก็ popular มากราคาสูงมาผลิตในญี่ปุ่นแล้วมันก็มีความคงทนมากและอายุเป็นร้อยๆปีมันก็ยังอยู่ปีแล้วนี่แพงมากถ้าผลิตตอนนี้บางทีก็พิมพ์ลายเอาแต่เนี่ยมัน paint สีแล้วก็เผาเคลือบ
อ่ะพี่บอลมีจบวิศวะวัสดุมาพี่บอลมีความชำนาญเรื่องนี้เกี่ยวกับเซรามิก
แล้วก็มีความนูนด้วย มีความ ใช่
แต่เราจะไม่บอกหรอกเพราะว่าเดี๋ยวจะรู้ว่าผมฉลาดให้อาจารย์ก็อธิบายต่อไป
ช่วงหนึ่งที่ปีนังมันร้างอ่ะแล้วมีการมาขโมยมันไม่ได้ติด
ฮะ
ซี ซี ที วี ไว้เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ตามบ้านหลังก็ติด ซี ซี ทีวี
อ๋อ ขโมยกระเบื้อง
มีละ ขโมยกระเบื้องว่าแผ่นหนึ่งหลายกระตังมากเป็นร้อยเป็นพันบาทเพราะมันผลิตไม่ได้แล้ว
แล้วเรามาจับจับนี่เดี๋ยวตำรวจก็จะมาว่ะฮะ
เหรอ
นั่นถนนเส้นนี้เป็นถนนที่มีความหลากหลายของกระเบื้องอ่ะ
นั่นก็คือเจ้าของบ้านออกมาดูว่าใครจะขโมย
เพราะว่าดูจาก ซี ซี ที วี นี่แหละที่ถ่ายกระเบื้องเอาไว้กลัวคนมาลักไป
อันนี้ก็น่าสนใจ อันนี้มันเป็นรูปแบบแบบ Art Deco Style คือว่าในโลกตะวันตกก็มีการตั้งคำถามกับการแบบตกแต่งแบบฟุ่มเฟือยว่ามันเหมาะหรือไม่เหมาะยังไงมันผลิตยังไงแล้วก็การก้าวเข้าสู่ความเป็นอุตสาหกรรมอ่ะมันผลิตของได้เยอะใช่ไหมนั้นก็มีคำถามเกี่ยวกับศิลปะมันก็มีแนวคิดเรื่องสิ่งที่เรียกว่า
อ่า อ๋อ
Art Deco เกิดขึ้น ก็ไปเน้นความเรียบเกลี้ยงเน้นเส้นสายเน้นรูปทรงที่ดูแล้วสง่างาม
อ๋อ
แล้วก็รูปแบบศิลปะ Art Deco ไป popular อยู่ในเซี่ยงไฮ้ในช่วงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ กว่านั้นก็มันมีการสร้างเมืองใหม่เซี่ยงไฮ้เป็นเมืองท่าใหญ่มากเราก็ทำงานแบบ Art Deco ทั้งเมืองเลย เรื่องที่น่าสนใจก็มีคนบอกว่ารูปแบบ Art Deco จากเซี่ยงไฮ้มายังปีนังผ่านหนังเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
อ๋อเหรอ
นี่ มันก็เห็นความเป็นเมืองของเซี่ยงไฮ้ซึ่งเป็นเมืองที่ทันสมัยมากในช่วงเวลานั้น
อ่า
ในด้วยความอยากจะทันสมัยก็มาสร้างสิ่งก่อสร้างใหม่ให้เป็นแบบ Art Deco
ถ้าดูแนวตึกเนี้ย ด้านนู้นทั้งหมดไม่ใช่ Art Deco
ใช่
มาเป็นอันนี้และตึกนี้
นี้
ตึกนี้ด้วยป่ะครับ
ใช่ตรงนี้ด้วยครับ คอนเซ็ปต์ของเขาคือเขางามด้วยตัวเองงามด้วยเส้นสาย บางทีเราก็จะเห็นว่าบางหลังก็ทำเป็นเสาธงอยู่ตรงกลางก็มีมีเส้นมีครีบตั้งฉากเพื่อให้ตัวครีบนั้นน่ะเวลามันเล่นกับแสงแดดมันเกิดเงาก็จะเป็นความงามด้วยตัวมันเอง
อ่า
โอ้โหจริงๆมาเดินปีนังนี่เหมือนมันเป็นคลังของสถาปัตย์ป่ะฮะ
เป็นคลังแต่ว่าเราต้องใส่แว่นของสถาปนิก
วันนี้
ใช่
ในการดูอ่าถูกเออเรื่องบ้านบ้านเราถึงจะเห็น
เรื่องบ้านบ้าน ไปดูรายละเอียดอีกนิดหน่อย
ยังไม่จบนะยังไม่จบ
แน่นอนครับว่าจะจบง่ายๆได้ยังไง ไหนๆมากับผู้เชี่ยวชาญทั้งที อาจารย์เกรียงไกรก็เลยขออาสาพาพวกเราไปดูความว้าวอีกหนึ่งสถานที่ที่ใครมาปีนังแล้วก็ไม่ควรพลาดเด็ดขาด
จันกอฟบ้านนี้สำคัญยังไงครับ อันนี้คือ Blue Mansion
Blue Mansion แต่เนี้ยมันก็เป็นวิลล่าแบบจีนรูปทรงภายนอกการตกแต่งที่นี่ก็เปิดเป็น museum เพื่อสื่อความหมายวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นปีนังคือไม่ใช่คนท้องถิ่นธรรมดานะเป็นคาบดีผู้มีสตังค์คนรวย เราก็มาเรียนรู้ architecture เฟอร์นิเจอร์แล้วก็ character มันก็ไม่ได้เป็นจีนจ๋า มันเป็นจีนเพอรานากันนะมันก็ mix ระหว่างความเป็นจีนกับความเป็นมาลายูมุสลิมด้วยอะไรด้วยในการแบบตกแต่งต่างๆของเอกชน
อันนี้เป็นของรัฐหรือว่าของของ ก็สามารถทำได้เหรออย่างเงี้ย
ได้จริงๆก็คล้ายๆบ้านเราก็บ้านจิมทอมสันอะไรเงี้ยก็คือถ้าเรามีบ้านทรงคุณค่าเราก็สามารถจะทำได้แล้วก็ที่เนี่ยด้านข้างเขาต่ออีก part หนึ่งเพื่อเป็นโรงแรมสามารถมานอนใน Heritage House ได้สองสามพันบาทคืนหนึ่ง
โหแพงฮะ <laughs> เทียบกับโรงแรมที่นอนอยู่เนี่ย
ไม่แพงเพื่อ experience
เออ
experience นะ
<laughs>
This project won the UNESCO Award, Conservation Award, Most Excellent Project in Restoration. Yeah. This building, we call it Chong Fatt Sing Mansion, or just call it Blue Mansion because outside it coated with the blue color. The history is about a hundred thirty years and it was built by a very rich man, Mister Chong Fatt Sing. He was born in southern China, but he was very poor. So he had to work very hard as a laborer, sometimes selling water in the streets.
After he struggled a few years, he went to Jakarta to work in a shop owned by Chinese. One day, I will take over that shop. I'll become a rich man. So he did something there. And true enough, he took over that shop. You know what did he do there? He married the daughter of the owner. Very clever, huh? Uh, and he started to do business. Yeah, business. Right?
อ่ะสรุปมาสิ
อ่ะเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังเมื่อกี้นะเขาอธิบายเรื่องโถงตรงกลางบ้าน
ว่า
เขาบอกว่าคนจีนเนี่ยเขาเชื่อว่าฝนเนี่ยจะนำมาซึ่งความร่ำรวย เพราะว่าเกษตรกรใดๆก็จะต้องใช้น้ำในการปลูกใช่ปะคนออกแบบบ้านเนี้ยก็เลยเปิดให้น้ำอ่ะมันไหลลงมาตรงกลางบ้าน
อืม
และถ้าฝนตกเนี่ยเปิดช่องแค่นี้ก็ยังรวยไม่พอเพราะน้ำยังเข้าไม่เยอะ
โลก
ใช่เขาก็เลยดึงน้ำจากหลังคาเวลาฝนตกนะผ่านท่อข้างๆเนี่ยแล้วก็ให้ไหลออกมาที่ท่อนี้ เพื่อเวลาฝนตกอ่ะน้ำจะได้ลงมาจากตรงนี้ แล้วมันก็ไหลมาจากท่อเพื่อเติมพื้นที่ตรงนี้ให้เต็ม ความร่ำรวยจะได้เข้ามาอยู่ในบ้านเยอะๆใช่
รวยแล้วรวยอีกรวยแล้วรวยอีก
แต่ความร่ำรวยเนี่ยถ้ามันไหลมามากเกินไปน้ำก็จะท่วมใช่ไหมเอาให้รวยแบบพอเหมาะไม่ให้เกิดการทำลายล้างจนเสียหายท่อนี้มันก็จะมีฟังก์ชันเหมือนกับว่าน้ำมันจะไหลเข้ามาตรงนี้แต่ว่ามันจะมีความสูงประมาณนึงพอเสร็จแล้วอ่ะน้ำมันจะไม่ไหลล้นไปเกินจากนั้น
อ๋อ
ถ้าเกิดน้ำยังเข้ามาอีกอ่ะมันจะไหลออกทำให้ตรงนี้มันเก็บน้ำเอาไว้ได้ตามปริมาณที่ต้องการเป็นแอ่งน้ำ
อ๋อ อืม ก็ยังรู้จักพอเพียงเนาะ
อ่าใช่ แล้วพี่ยอดเห็นตรงนี้ไหมตรงที่พี่ยอดอยู่ข้างหลังอ่ะคือหน้าบ้านใช่ปะ
อ่า
นี่คือส่วนที่เราเข้ามาเขาให้สังเกตว่าพอเดินเข้ามาเนี่ยตรงนี้มีบันไดสองขั้น
อ่า
แต่พอเดินต่อมาอีกหน่อยนึงเนี่ยฝั่งเนี้ยเป็นบันไดสามขั้น
อ่า
แล้วถ้าเกิดมองไปข้างๆจะพบว่าตัวบ้านอ่ะมันจะก้าวขึ้นไปขึ้นไปสูงขึ้นเรื่อยๆเมื่อเดินเข้าไปในบ้านใช่ปะเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อว่าชีวิตอ่ะจะได้ก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบ้านข้างในก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นอย่างเงี้ย
อ่า อืม อ๋อ
แต่ก็สงสัยเนาะว่าพี่คิดจะเดินแต่เข้าบ้านแล้วเวลาออกจากบ้านออกยังไงอ่ะมันก็ต้องต่ำลงมาปะ
อ๋อ ชีวิตข้างนอก นอกบ้านเป็นสถานที่ต่ำ
เออนั่นแหละถ้าเข้าไปมันจะเป็น step ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ก็ไม่ได้ออกแบบสำหรับผู้สูงวัยเลยเนาะ
เออ เออใช่
We are talking about nineteen eighties at the time, you know, what happened in Penang. Many old buildings were destroyed. Our previous government told us we should modernize Penang, like Hong Kong.
The area used to have three hundred beautiful shops, houses, all the very beautiful houses, colonial style. It's all pulled down. I remember thousands of people lost their homes and their shops. So Mister Lawrence Loh is an activist in conservation. He came out. We have to stop this. Uh, there was nothing left in Penang. We cannot have a city with no old buildings. Uh. Every old building is our history, it's our heritage. So he started to get contact with UNESCO officers. Uh. UNESCO came many times to let them understand why Penang should be a World Heritage Site. And in year two thousand eight, finally what happened? UNESCO helped Penang Georgetown and Malacca on the same day, July seventh, as one UNESCO World Heritage Site. Why? This is the only way to stop our government from destroying the other old buildings. It's all because the effort of not only the Lawrence Loh, but a lot of people, we fought very hard.
นี่ดูป้ายนี้ นี่เขาบอกว่าที่บ้านหลังนี้เป็นที่ที่ถ่ายหนัง Crazy Rich
Crazy Rich Asian เออ
อ่า
เคยได้ยินอยู่
เนี่ยถ่ายที่บ้านหลังนี้แหละ เอาแต่ว่าที่นี่เนี่ยมันไม่ได้มีแต่ Crazy Rich Asian นะ เขาไล่มาเนี่ยตั้งแต่เรื่อง The Blue Mansion แล้วก็มีหนังที่ได้ออสการ์ด้วยนะ
โอ้
ชื่อ Indochine แล้วก็ The Red Kebaya with Indigo Wall นี่คือที่ถ่ายที่บ้านหลังนี้
เราก็มีรายการด้วย
รายการอะไรหรอ
เรื่องบ้านบ้านแล้ว ก็มาถ่ายที่นี่ใช่
โอ้จริงเหรอโอ้โห
และอีกหนึ่งสถานที่ลับในปีนัง ที่แขกรับเชิญพิเศษของเราพามาดู นั่นก็คือร่องรอยอดีตของเมืองปีนัง ซึ่งถ้าใครไม่ทันสังเกตให้ดีๆ ก็แทบจะไม่มีโอกาสได้เห็นกันเลยล่ะครับ
ถึงแล้วใช่ไหม อ๋อ นี่เหรอ
ใช่ครับผม ร่องรอยรถรางเก่าของเมืองปีนังครับ
อ๋อ เนี่ยเหรอ
ครับเขาน่าจะเก็บไว้ให้มันเป็นหลักฐานนะครับว่าในเมืองเคยมี แต่ว่าพอไปตรงนู้นก็ถูกถมไปแล้ว
อ๋อใช่ เออ ตรงนั้นถูกถมไปเลย
เนี่ยครับก็ถูกถมไปแล้วก็จะเหลือแค่โซนโค้งเนี่ย
อ่ะแล้วมันสำคัญยังไงการมีรถรางที่นี่
มันคือเมืองท่าขนสินค้า มันก็ต้องมีระบบขนคนขนสินค้ามา เพราะว่าเส้นนี้มันก็ลงไปที่ท่าเรือ วันนี้ก็น่าจะวิ่งเข้าไปปีนังตอนใน
แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราย้อนเวลาไปในช่วงเวลานั้นเราก็จะรู้สึกว่าเกาะปีนังนี้น่าจะเป็นเกาะที่ทันสมัยแบบสุดๆเลยในช่วงนั้นใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับจริงๆคุณตาผมเนี่ยมาเรียนที่ปีนังครับ
เอ้าเหรอ
ฮะ
ใช่ครับ
มาเรียนอะไร
เข้าใจว่าเรียนตำรวจสักอย่างผมไม่แน่ใจข้อมูล
เอออยู่จังหวัดอะไรนะ
ภูเก็ตครับ
ภูเก็ตใช่ไหม
ช่วงเวลานั้นนะก็คือลูกหลานของคนใต้เนี่ยโดยเฉพาะคนเชื้อสายจีนนะครับเวลาตัดสินใจจะให้ลูกมาเรียนเนี่ยเขาอาจจะส่งมาที่ปีนังมากกว่าส่งไปที่กรุงเทพ
อ่า
อะไรเงี้ยในช่วง
เออทำไมอ่ะ
เพราะปีนังเจริญไง
นั้นอาจจะเป็น เป็นเมืองที่เจริญอะไรเงี้ยถ้าเกิดเทียบระยะทางจากภูเก็ตพังงาไปปีนังกับไปกรุงเทพมันก็พอๆกันแล้วก็ภูเก็ตมันก็จะมีสายสัมพันธ์กับปีนังในแง่ของความเป็นคนจีนฮกเกี้ยนเหมือนกันช่วงเวลานั้น
เหมือนกับเจ้าทั้งเหนือส่งมาเรียนที่มะละแมงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs> อะไรอย่างนั้น
เพราะเจริญเพราะอังกฤษเข้ามาทำให้เจริญขึ้น
เออ
เพราะที่นี่ถูกอาณานิคมของอังกฤษมาก่อนอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ผสมภาษาจีนเนี่ยมันก็พูดกันได้
เหมือนละครเรื่องนั้นเลยที่มาเรียนที่ปีนังอ่ะ
เรื่องอะไร เรื่องอะไรอ่ะเจ้าฮะ
นี่ที่อะไรเออเออไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่เรียนรู้ประวัติศาสตร์โลกบัตรละครไทย
เจ้าเออมีมี ใช่
ต้องมีฉากข่มขืนนางเอกด้วยใช่ไหมแล้ว
เออกูอันนี้จำไม่ได้
เฮ้ยมันมีไปหามานะว่าเรื่องอะไร
แต่ว่าพี่ตกใจตรงที่ว่าตาเรานี่แหละมาเรียนปีนังคือก็รวยนี่นาเอา
ใช่ ก็จะมีฐานะประมาณหนึ่ง
อ่ะแล้วเราล่ะ
นะ
ก็มีอีกฐานะหนึ่ง
หมายหมายถึงอะไรมีฐานะไหมประมาณหนึ่งลงมา
เป็นประมาณมึง ประมาณหนึ่ง
ซึ่งเรื่องเหล่านี้เราดูได้เพราะว่าเราเดินดูใช่ไหม
ในรายการอะไรอ่ะอ่ะท่าที่คิดเมื่อ
ในรายการอะไรอ้าวเอาใหม่สิ
มันยังยังไม่ได้ซ้อม
คืนอ่ะ อ่ะทำตามพี่ทำตาม
อ่าในอ่าใน
อ่าทำตามทำตาม
พี่อ่ะ
รายการ
ชื่อรายการเรื่อง
มือสั่นด้วยนิ้วนิ้ว
เรื่อง
เออต้องสั่นด้วยเร
สั่นด้วย
เรื่อง
ืองอ่ะแล้วก็ทำเป็นจ้าจั่วก่อนแต่ไม่ไว้
อ่า
ว่า
ตรงกลางนะไว้ข้างๆแล้วพอบ้านๆเราก็เอ็นลงตัวลงไปนอนนิดนึงเพราะว่าบ้านเป็นที่พัก
โอเคอ่า
มันปะ
ผ่อนอ่ะหนึ่งสองสาม
อ่า เรือ
มันปะ
มันบ้า
ดูน่านอนมากดูเป็นรายการขี้เกียจ
เอาใจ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 มาปิดท้ายก่อนปิดเทปก่อนเร็ว
ก็เจ๊ใจมาด้วยมาด้วย หน้ารายการเราฮะ
เห็นไหมการดูเมืองของเรามันไม่ใช่แค่การดูเมืองแต่มันมีความรู้อยู่นั้นเพราะว่านี่คือรายการ
เออ เร
เรือ
ือง
มันบ้า
มันบ้า
ซ้อมด้วยวันหลังซ้อมกันด้วย
เอาคนแก่มาทำอะไรอย่างนี้
เราไม่ได้ท่านี้เหรอ
อันนี้มันธรรมดาไป
ก็นี้มันเมื่อ
อ๋อธรรมดาไป
แล้วอาจารย์ก๊อฟเออ
วานอ่ะก็เมื่อวานเออ
ท่านี้ นี่นี่ผมท่านี้ท่าต่อกัน
เอานี่คิดใหม่อีกแล้วนี่คืออะไรนี่คือเป็น
ต่อกันคืออะไร
ต่อกันเป็นบ้านไง
โครงสร้างใหม่ แล้วต้องมีเสาตรงนี้เหรอ
นี่เสานี่ไง
นี่ไงอันนี้คือ
ยังไงไหนนะอ่ะลอง
นี่
หลังคา
สองคนนี้
ที่จั่วนี่จั่วพี่ต้องอีกฝั่งหนึ่งนี่เอ้
เออเอาแล้วนี่มีเสา
มีเสา
นี่คุยกับสถาปนิกเนอะมันยากอย่างนี้ล่ะโครงสร้างต้องครบ
ต้องสร้างสังคม